เรื่องเรื่องนั้น
จะเข้ามาตกไหมเดี๋ยว
รัดตรงนั้น
ฮะ
รัดตรงนั้น
รัดตรงนั้น
แต่ว่าบางนู้นเอาไปเรื่อยๆ
ไปเอา
ยิบบางคนนู้นนะบางคนนั้น
เดี๋ยวไกลน้ำเหมือน
นั่นเลย
โอเค เอากลับไปก่อนนะ
แต่ว่าน้องอย่าไปทวงมันตา
เพื่อ
ทวงไม่ได้อะ ใบเนี้ยมันหัวหม้อ
บ้านะ
เออ มันหัวหม้อ มันหัวหม้ออีตาย กับคนแก่กับเด็กอะไรแบบนี้มันขี้ยับ เออ
มันต่อย มันสู้
มันต่อย มันสู้เลย เอาตา
เอาเลย มันเอามือแต่ละป้อมแล้ว
อย่าไปแหลงตา แหลงไม่ได้ เฉือนเฉือนอยู่มัน ไม่กลัว เออ
มันเฉือนแล้วมันคายนมได้เพื่อ
ไม่รู้มัน แต่ว่ามันเฉือนนั่นแหละ ไปทวงมาตา พอทวงแล้วมันยับทันที มันตีแหละ มันชกมารู้ไหม
เดี๋ยวผมต้องมีวิธีเอาไว้ได้แล้ว ผมมายอมไม่ถูกนะผม
ไม่รู้อะ แต่ว่า
ถึงนมมันก็เดี๋ยวผมก็เอาเสียกัน ผมเอาจากนม เอาจากโทรศัพท์ เดี๋ยวผมเอาไว้ได้
น้องระวังตัวให้ดี
เออ เดี๋ยวตึงก่อนเลยนะ ผมต้องเอาไว้ได้ ผมมายอมในของผมมา
ระวังนั่น
มึงแหลได้ฮะ มึงแหลได้ มึงแหลหน้ากับเพื่อฮะ ยับหน้าได้เพื่อ ได้
ต้นเชื่อติงลี่ไหม ติงลี่ไหม
อ๋อ มันแหละ
ติงลี่กัน
เออ ปื้อมั่งอะ
ติงลี่เดี๋ยวก็ว่าคุมอยู่แถวนี้อะ
มันเลยน้อง
เออ
เออ บัดปื้อบ้างมีปัญหาอะไรมา
ผมมีพี่สาว พี่สาวผมมันสวยไปเทพี เทพี เทพีสงกรานต์
มีพี่สาวกันเนาะ
เออ ซึ่งพี่สาวผมมันชอบเติ้นอยู่ ปลื้มเติ้นอยู่
ไอ้ยะ ตาย จริงเหรอ
นั่นแหละครับพี่สาวผมมันชอบเติ้นอยู่แก
ฮะ
ซึ่งผมมีติดต่อให้ไม่ไร
จริงเหรอ มึงอย่าแหลงเล่นนะ
ด้วย แต่ว่าโทรศัพท์ รูปพี่สาวผมอยู่ในโทรศัพท์
อันนะ
ซึ่งโทรศัพท์มันเราพูดได้ก็ได้ ผมทำสัตว์ตรงไหนก็ไม่รู้ ซึ่งบอกให้เติ้นแล จริงจริงผมเนี่ยเติ้นแล รูปพี่สาวผมอยู่ช่วยเพื่อน
โอ้แล้ว
อยู่ช่วยจริง ซึ่งผมรอเติ้นอย่างโสด ซึ่งพี่สาวผมก็อย่างโสด ไม่มีเมีย เออ ช่วยพี่
เออ วันนี้เนี่ยพอแลกกันรู้เรื่อง
เติ้นมี พอมีโทรศัพท์เรื่องไหมอะ เดี๋ยวผมให้แลรูป
อันนะ
ให้แลในเฟซบุ๊ก
เออ โทรหาได้ไหม
พี่สาวผมอยู่ในเฟซบุ๊ก
โทรให้แหลงกันได้ไหม โทรให้แหลงกันได้ไหม
โทรให้แหลงกันก็ได้
ได้ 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 เดี๋ยว
อยู่ช่วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมให้แลรูป
เดี๋ยวเอาให้ดูครับ
เดี๋ยวผมไม่มี
นี่เอา ดูครับ
โอ้ นี่มันของผมเลยนี่
เออ กันเดี๋ยว พี่พบปะตรงนั้น
อันนะ
เออ อ๋อ พบปะเดี๋ยว เอาให้คืน ให้คืน ให้คืน
เดี๋ยวผมเข้าไป เดี๋ยวผมเข้าไปเลย พี่สาวผมนะ
เออ
สวยจังอู้ นี่ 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 พี่สาวผม
โอ้
นี่ นี่นะพี่ดาวว่าเหมือนที่พี่
โอ้หมูห้ามนะหมูห้ามนู่นนะ
ผมติดต่อให้เจนเอาไหม
อ๋อถึงเดียวแต่ปันนี้จ้ะเดี๋ยวควักน้มไปให้พี่เจ้างี้กัน นะ
ได้เดี๋ยวผมติดต่อให้เจน
เอออย่าลืมติดต่อเอาเบอร์ให้กัน
เดี๋ยวผมเอาเบอร์มาให้เจนกัน
นะ
เจนเดียวนะมึง
เอาน้องควักน้มไปให้กันนะควักน้มไปให้กันนะ
เดี๋ยวผมเกรงใจนี่ผมไม่อยากเอามาเลยเกรงใจ
ไอเอาไปตา
ได้ได้มัน
เอา อย่าลืมมันอย่าลืมมันอย่าลืมมัน
ครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยวผมมาจัดการให้
เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ผ่าน
มา
โอเค
เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมเอาเบอร์มาให้นะ
เฮ้ยอย่ามากวาดทางนี้ไปยับจะเปล่าๆอัน
โหแรงนะ
โมตรงไหน
แต่กันไม่ใช่มันมีพี่สาวมันอยู่วัดนู่น
มันอยู่วัด
เออ
ไม่ใช่มันมีบีมันนี่
ไม่มี
เอ้าเล่นกูแล้วไอ้ไก่อันเล่นกูแล้วเอ้าไม่ใช่มีบีได้จริง